สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับผมอันนี้ก็อยู่กันที่หน้างานใหม่นะครับเนี่ย ครับผม ขอบกำแพงกันดินดันนี่ก็เป็นเสาเข็มของบริษัทที่ผมทำงานอยู่ ทั้งหมดนะครับ อันนี้ใช้ตอกเอานะครับเนี่ย16 เมตรนะครับ สองท่อนเชื่อม16 เมตรนะครับเนี่ย ทั้งหมดนะครับรอบไปนู่นแล้วครับผม ยาวไปนู่นเลยนะครับ เป็น วัสดุอุปกรณ์ของ บริษัทที่ผมทำงานอยู่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มเครื่องตอกนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะมาเครื่องกดนะครับ ผมก็รับผิดชอบ กดเสาเข็มนะครับ ก็ยาวอยู่นะครับผมหลายหลายร้อยต้นอยู่นะครับ กันดินนะครับผม นี่ก็ ผมขึ้นมาสูงอยู่นะครับเนี่ย ประมาณ2 เมตรได้ไหมเมตร2 เมตรนะครับ2 เมตรแหละครับ นะครับผม ยาวไปนู่นแล้วครับ ก็ใหญ่อยู่ครับผม รถเครนกำลังตั้งคานะครับตัวแม่ก็มาแล้ว เมื่อวานนี้ไปขึ้นมานะครับคันสุดท้ายประมาณ2 ทุ่มกว่านะ คันสุดท้ายที่ขึ้นของนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนสวัสดีโชคดีครับ